นั่งฟังธรรมก็เป็นการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นจะต้องไปเดินจงกรมนั่งสมาธิอย่างเดียว พระองค์บอกว่าผู้ใดเนี่ยตั้งใจเงี่ยโสตลงสดับ ใครตั้งใจเงี่ยโสตลงสดับนิวรณ์ห้าจะดับ เมื่อนิวรณ์ห้าดับโพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์ จิตจะหลุดพ้นจากอาสวะ นี่คือขั้นตอนของการ นั่งฟังธรรมแล้วจิตหลุดพ้น ดังนั้นคนในครั้งพุทธกาลเขาจึงอยากฟังพุทธวจนะอยากฟังคำที่ออกจากปากพระศาสดา เพราะเขาเชื่อว่าคำพระศาสดา จะทำให้เขาบรรลุธรรมได้ เขาจึงวิ่งหาไปฟังธรรมไง ดังนั้นการวิ่งหาฟังธรรมต้องฟังธรรมพระศาสดา และพระศาสดาบอกธรรมะของพระองค์เนี่ยคือกระแสแห่งธรรม เพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต ถ้าพระธรรมของพระองค์เนี่ยพุทธวจนะจริงๆแล้วถูกต้องบุคคลทางโสตะทางหูเนี่ย ไม่มีใครรู้ได้หรอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นในตัวบุคคลนี้นอกจากพระพุทธเจ้า เพราะแต่ละคนเนี่ยมีอินทรีย์อ่อนแก่ไม่เท่ากัน สร้าง บุญกุศลบุญกรรมในสังสารวัฏตลอดมาเนี่ยไม่เท่ากัน พระพุทธเจ้าเท่านั้นผู้เดียวที่จะทราบ บางคนเลิกเหล้าบางคนเลิกยาเสพติดภายในคืนเดียวโยมผู้หญิงที่อังกฤษ เจริญอานาปานสติ เป็นทั้งผู้ขายผู้เสพ คืนเดียวเลิกเลย หักดิบด้วยอานาปานสติ ห้าปีตั้งใจว่าจะมาที่วัดเพื่อมาประกาศสิ่งนี้ แล้วเขาก็ทำได้ นะ นั้นหลายคนได้ผลจากพระธรรมของพระพุทธเจ้า อันนี้แหละคือกระแสแห่งธรรมที่ถูกต้องบุคคล ผลจากเสียงที่กระทบหู แล้วได้ผล จึงเรียกว่าเป็นโสตาปัตติผล โสตาโสตาคือการฟังหรือโสต โสตาปัตติผล อริยบุคคลขั้นต้นคือเป็นผู้ที่ได้ผลจากการฟัง เห็นไหม ดังนั้นการบัญญัติชื่ออะไรก็ตามพระองค์เนี่ยบัญญัติจากเหตุทั้งนั้นเลย บัญญัติจากเหตุ โสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์เนี่ย ไม่ได้พูดขึ้นมาเล่นๆลอยๆทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัย